อืม แก้ไขเน่า <laughs> อ้าวไปสอบราชการนะ
ฮะ
เราไปสอบข้าราชการ
ไปสอบเมื่อก่อนไปสอบกพ ผ่านภาคกอไปแล้วไง
ขออะ
ไม่ได้
ไม่ใครไปสอบนะอีหมูก็ไปสอบ
หมูก็ไปสอบ
ผ่านป่ะ
ไม่น่าจะผ่าน
มาผ่านผ่านเลยนะอีหมูมาผ่านสักรอบเลย
เบื่อแล้วข้าราชการ
มันสองปีมันก็หมดตัดสิทธิ์แล้วอ่ะมันต้องไปสอบกอใหม่
จานนี้ไม่ไม่คิดที่จะอันนี้เลยข้าราชการไม่คิดที่อยากจะเป็นอยากจะทำอยากจะอะไร
จะโดนลมวะไอ้เหี้ยแม่งหัวนมน้ำเป๋จริง
อืมไม่เคยคิดเลย
เนาะมาชอบอะ
อยากไปทำกิจการส่วนตัวดีกว่า
ถ้าจะว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรดีๆนะ
เขาความการ
ครองชีพอะ ค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ย
มันสวัสดิการอะไรมันดี
เออสวัสดิการอะไรดีหมดอะ
สวัสดิการดี ทุกอย่างเบิกได้
แต่มันดีนะเนาะ เออ
ลูก
กู้เงินง่ายด้วย
พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่เบิกได้
มันคืออะไรวะหลอดไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเต้นแต่อันนี้ถ่านมันหมดเออถ่านมันหมดละ
ปกติ อ๋อมันหมุนหมุนหมุนเนี่ย ถอดเสื้อให้ด้วยนะโชว์
ไอ้เฮียบูนอะตอนที่มันตายแล้วแกมันมาเล่นเนี่ย
ใครล่ะ
ไอ้บูน
ไอ้บุรีร้านอะ
ตอนห้าทุ่มอะ
เฮ้ยตายแล้วนี่
ตายแล้วไม่รู้หรอ
เออ ไอ้บุรีหมดร้านอะเป็นอะไรตายวะ
เออ
โดนไม้ก้อนเหลือง
ไม่หายใจ
โดนอุ้ม
หรอ
โดนอุ้มจริงเหรอ
อืม
สมมติว่ามันโดนอุ้มใช่ไหม
โดนอุ้ม
ไม่ได้โดนฆ่าตายนะ
อืม
อืม
เออไม่ใช่ไม่ใช่ฆ่าตัวตายใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ฆ่าตัวตายโดนอุ้ม
อุ้มง่ายขนาดนั้นเหรอ
นานแล้วเหรอนานยังวะ
ปีแล้ว
ปีสองปีแล้วมั้ง
ก่อนวาเลนไทน์ปีแล้ว
หรอ
วันหนึ่ง
ก่อนวาเลนไทน์ไปแล้ว ก็ปีแล้วปีแล้วแหละ
เพราะว่ามัน
เฮ้ยก็ยังไม่ถึงปีเลย
เกือบปีปีหน้าก็ครบปี
เนาะ
กุมภาปีหน้า
ปีหน้าก็ครบปีแล้ว
ว่าแต่มันฝีมือดี
เฮ้ยปีแล้วใช่ไหมหนึ่งปีกว่า